ต้องดูมันเดินถึงจะถ่าย โตกินกล้วยครับวันนี้ รู้เลี้ยงหมาหรือลิง กินกล้วย อืมอร่อยมากเลย ซื้อ เลี้ยงหมาได้ลิงด้วย กินกล้วย อืมกล้วยน้ำว้าอย่างดี อืม หมดไปสองลูกแล้วครับลูกที่สาม เก่งจังเลยมันโตเก่งจังเลยหมาอะไรชอบกินกล้วยเนี่ย หมาหรือลิง ลิงหรือหมา หมาหรือลิงกินกล้วย โอ้อ่ะอ่ะอืมอืม อร่อยมากเลยหมดไปสามลูกเองนะครับ ไอ้บ้านลูกเดี๋ยวพ่อไปเอาให้เดี๋ยวพ่อเอาในตู้เย็นให้เนาะ เอาพ่อเอาให้
อ
โอ้โหื
ม
เก่งมากกินกล้วย
เก่งนั่งรอพ่อก่อนลูกนั่งรอพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อไปเอากล้วย้ให้นะบุญโตนั่งรอพ่อก่อนนั่งตรงนั้นครับนั่งตรงนั้น
โอ
นั่งรอครับคอยคอยเดี๋ยวพ่อมา คอยครับคอยเดี๋ยวพ่อมาละอ้าว
โอ้โหมามามาลูกมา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 นี่มามานี่
พ่อนี่ช้าจัง
มาแล้วมาแล้วโอ้โหปอกกล้วยมาเป็นหวีเลยวันนี้
กล้วยเพิ่งมาเพิ่งมาส่ง
เลยมากหิวกล้วยมากเลยวันนี้ไม่ได้กินกล้วยสักทีเลย
ให้วินไปซื้อกล้วยกล้วยเพิ่งมาส่งค่ะ
โอ้ โอ้โห หมาหรือลิง หมาหรือลิง อือหือ
บุญโตชอบผลไม้ชอบกล้วยชอบส้มชอบแอปเปิ้ล
มันโตกินกล้วยวันนี้อือหือ
ผักก็กินเก่งค่ะชอบกินแครอท
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยอืมเก่งจังเลย
กินข้าวโพดกินผัก ผักกาด
อือหือ หมากินกล้วยหมาหรือลิงเนี่ย
แต่กล้วยนี่ชอบที่สุด เพราะเป็นลูกครึ่งระหว่างไซบีเรียนกับลิง
อือหือ อือหือหมาหรือลิงเนี่ย เวลากินกล้วยกล้วยงอมไม่ค่อยกินนะครับสังเกตดูหลายครั้งกล้วยงอมจะไม่ค่อยกินจะกินชอบกินกล้วยแบบ
ห้ามๆหน่อย
สุกๆพอดีพอดี อือหือ
มันโตกินอะไรลูกมันโตกินอะไรครับ
มันตัวกินกล้วยโอ้โหกินไปหลายลูกแล้ววะเนี่ย
เก่งจังเลยครับอูเพิ่งอาบน้ำด้วยวันนี้ตัวสะอาดเลย
วันนี้ กล้วยหวีเล็กมากเลยเลยต้องกินหลายลูกหน่อย ทีหวีใหญ่ก็กิน สี่ห้าลูกครับวันนี้กิน อือหือ
พอละทำ
อ่า อ่ะ คำคำอือหือ อือหือ พอยังลูกพอหรือยัง หนูพอหรือยัง หนูโตพอหรือยังครับ หนูโต อะไรกัดหรือเปล่า
ยุง
อะไรกัดหรือเปล่าลูกยุงเหรอลูกยุงเหรอ อ่ากินกล้วยก่อน
อยู่ในบ้านยังมียุงอีกนะ
อ่ะอ่ะกินกล้วยก่อน กินกล้วยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยเออกินกล้วย อ่ะ ด้วย สงสัยจะอิ่มแล้ว จะหมดแล้วจะหมดโอ้โหนอนกินเลย
อิ่มเลย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว พอแล้วพอละ
นั่งคันนั่งคัน
แล้วแน่น
อือ
นั่นน่ะ
อาจจะหมดแล้วลูกชิ้นสุดท้าย
ดู
ชิ้นสุดท้ายโอ้โอ้โหต้องใส่อิ่มอ่ะ ท้ายแล้วลูกท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ท้ายท้าย กินให้หมดลูก กินให้หมด อ่ะพ่อป้อนอีกคำนึงคำเดียวหมดแล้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 ว โอ้กินนอนกินแสดงว่าวันนี้ หิวกล้วยมากเลยวันนี้โอ้โหกินเลย หมดแล้วครับพอแล้วพอแล้วลูกเอาไปเก็บแล้ว
มันโตอิ่มแล้วเหรอครับอิ่มแล้วเหรอ มันโตกินก็อิ่มหรือยังอิ่มแล้วใช่ไหมลูก อิ่มแล้ว โอเคค่ะ